กระทรวงวัฒนธรรมเชิญชวนชาวไทยร่วมงานแพรพระสตราบรมราชินีนาถเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานในพิธีแถลงข่าวงานแพรพระสตราบรมราชินีนาถเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เสริมมรดกภูมิปัญญา
โดยมีนางมยุรีชัยพรหมประสิทธิ์
ผ้าไทย ยกระดับผ้าของเจ้าเพื่อเผยแพร่พระราชประวัติและพระราชกรณียกิจต่างๆ
กรรมการผู้จัดการใหญ่สายองค์กรสัมพันธ์และสื่อสารองค์กร บริษัทสยามพิวรรณจำกัด
ซึ่ง
ร่วมแถลงข่าว มีคณะผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมข้าราชการเจ้าหน้าที่กระทรวงวัฒนธรรม
นีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
เครือข่ายทางวัฒนธรรมเข้าร่วม
เนื่องในวันชาตินะคะ กิจกรรมภายในงานแพรพัตรา
ณห้องแกลเลอรี่ห้า หอศิลป์แห่งชาติกระทรวงวัฒนธรรม โดยภายในงานแถลงข่าวได้มีการแสดงทางศิลปวัฒนธรรม การแสดงดนตรี การสาธิตงานศิลปวัฒนธรรมด้วย นางสาวสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวว่า กระทรวงวัฒนธรรมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงอนุรักษ์ฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมของชาติ ส่งเสริมงานหัตถศิลป์และงานหัตถกรรมของไทย รวมถึงทรงอนุรักษ์ส่งเสริมมรดกภูมิปัญญาผ้าไทย กระทรวงวัฒนธรรมจึงได้ร่วมกับศูนย์การค้าสยามพารากอน หน่วยงานภาครัฐเอกชนและภาคีเครือข่ายทางวัฒนธรรม จัดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในชื่องานแพรพระสตราบรมราชินีนาถ ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที โดยจะมีพิธีเปิดงานและพิธีถวายราชสักการะ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ณ ลานพาร์คพารากอน ชั้น เอ็ม ศูนย์การค้าสยามพารากอน กรุงเทพ ในงานจะมีกิจกรรมมากมายอาทิ นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ นิทรรศการวันผ้าไทยแห่งชาติ การแสดงศิลปวัฒนธรรมและดนตรี การเดินแบบแฟชั่นโชว์เครื่องแต่งกายผ้าไทยร่วมสมัย การขับร้องเพลงโดยผิงผิง เดอะโกลเด้นซอง การแสดงหุ่นละครเล็กโจหลุย การสาธิตงานศิลปวัฒนธรรม และจำหน่ายผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทย ซีพอร์ต จาก สามสิบ ชุมชน
ก็ในงานจัดงานครั้งนี้นะคะแพรพัตราบรมราชินีนาถนะคะ ก็จะมีการจัดขึ้นนะคะ ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบแปด สิงหาคมนี้นะคะ เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหานะคะ ซึ่งในงานนี้ค่ะจะมีการจัดที่ลานพาร์คพารากอนนะคะ แล้วก็จะมีการจัดงาน เนื่องในวันผ้าไทยด้วย ก็จะมีการโชว์เดินแบบผ้าไทย รวมไปถึงมี การโชว์ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารคาวหวานนะคะ การแสดงดนตรี แล้วก็มีการแสดงโขนค่ะ ซึ่งเป็น ศิลปะแล้วก็เป็นอัตลักษณ์ของไทยนะคะ ก็เชิญชวนให้ทุกท่านนะคะ ไปได้นะคะ ณ ลานพักพารากอน สิบสองถึงสิบแปด สิงหาคมนี้ค่ะ